สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับ พบกับช่อง YouTube บ่าว อีสานไกลถิ่น วันนี้ขอเสนอเมนู กับข้าวฝีมือแม่บ้าน ผัดพริกหยวกหมู ไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเจียวกระเทียมนะครับ กับน้ำมันให้หอมนะครับ กระเทียมเหลืองแล้วนะครับ เราก็นำหมูลงไปผัดให้หมูพอสุกนะครับ ระหว่างผัดรอหมูให้สุกนะครับ บ่าว อีสานไกลถิ่นก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของบ่าว อีสานไกลถิ่น บ่าว อีสานไกลถิ่นขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เราผัดหมูสุกแล้วนะครับ เราก็นำพริกหยวกหั่นนะครับ ลงไปผัดนะครับ แล้วเราก็ปรุงรสนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยซอสฟ้าเขียวนะครับ และตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ และตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ใส่รสดีอีกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ และตามด้วยน้ำตาลนะครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ชอบรสชาติแบบไหนนะครับ ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะครับ ผัดพริกหยวกฝีมือแม่บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมทานแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าว อีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ